สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้สำหรับผู้บริหารแล้วก็เจ้าของธุรกิจนะตอนนี้คิดว่าหลายคนคงจ้างเซลล์กันมาเนี่ยอยากจะรู้ครับว่าเซลล์ประเภทไหนอย่าเอานะครับเซลล์ประเภทไหนไม่ควรรับเข้าทีม จะรู้ได้ยังไงนิสัยเป็นยังไงหรือว่าตอนสัมภาษณ์เนี่ยอะไรที่จะจับสัญญาณได้นะเพราะว่าการได้คนที่ไม่ใช่เนี่ยมันเสียเวลาครับเสียเวลาเสียทรัพยากรบางทีเสียตังค์ที่เลวร้ายก็คือว่าหลายๆคนไม่รู้ว่าคนนี้มันใช้ไม่ได้นะครับไม่ได้เรื่องปล่อยให้เวลาผ่านไปผ่านโปรอย่างเงี้ยตัวเลขก็ไม่ค่อยมีนะครับหรือว่า ผ่านไปเป็นปีแล้วอ่ะก็ต้องจ่ายเงินเดือนไล่ออกก็ยากต้องมาเสียชดเชยอย่างเงี้ยถือว่ายอมไม่ได้นะครับผมก็เลยอยากจะให้คุณเนี่ยตัดไฟตั้งแต่ต้นลมด้วยคอนเทนต์นี้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือนักขายถ้าเกิดสัมภาษณ์หรือว่าจับสัญญาณได้เนี่ยประเภทนักขายที่เขาเรียกสักแต่ขาย หลับหูหลับตาขายนะครับพวกนี้ผมจะใช้คำว่านัก present จะเป็นนัก present ที่แบบเก่งมากในการนำเสนอพวกสเปคสินค้าพวกคุณสมบัติเนี่ยคือแพรวๆมากนะครับ ให้นึกถึงเซลล์ขายมือถือขายรถยนต์อย่างเงี้ย present เลยโอ้โห รถยนต์คันนี้แรงม้าเท่าไหร่แรงบิดเท่าไหร่ แรงสเปคจำได้หมดเลยแต่ไม่เคยถามลูกค้านะครับพวกนี้วิธีง่ายๆให้คุณ role play นะเซลล์ประเภทนี้ดูไม่ยากตอนสัมภาษณ์งานเนี่ยให้เขาแบบลองทดสอบขายของดูครับให้เขาลองที่จะแบบโอเคงั้นคุณขายสินค้าที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ก็ได้บริษัทเก่าคุณทำอะไรเราลอง present ให้ดูหน่อยหรือว่าคุณเนี่ย ลองสินค้าใหม่อ่ะผมอยากให้คุณขายปากกาให้หน่อยไอ้ขายปากกาเนี่ยมันก็มุกแบบโหลๆนะแต่มันจะเห็นง่ายมากก็คือนักขายไก่อ่อนหรือว่ามือสมัครเล่นน่ะอย่างเอาแค่ปากกาเนี่ยเขาก็จะ present ปากกานี่มันเทพปากกานี่คุณสมบัติสุดยอดปากกานี่มันเขียนแล้วเซ็นงานได้พันล้านอย่างเงี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าหลับหูหลับตา present เลยนะครับตรงกันข้ามนะนักขายที่มันไม่ใช่แบบสไตล์หลับหูหลับตาสักแต่ขายอ่ะจะเป็นนักขายที่เน้นถามลูกค้าก่อนผมสอนไว้หลายครั้งแล้วว่าเซลล์มืออาชีพเนี่ย ถามความต้องการก่อนลูกค้าครับปากกานี้เนี่ยปกติใช้บ่อยไหมอย่างเงี้ยใช้สีอะไรเป็นพิเศษครับสีเขียวหรือว่าสีแดงหรือว่าสีฟ้าแล้วก็ใช้ในงานอะไรบ้างนะครับความถี่ในการใช้เป็นเท่าไหร่คือไอ้พวกนี้มันเป็นคำถามที่ดีอ่ะเพราะว่าคุณจะขายปากกาเนี่ยคุณก็ต้องแบบเก็บข้อมูลลูกค้าก่อนสิว่าเขาชอบสีอะไรชอบแบบหมึกซึมลุกลื่นคุณจะได้ present ถูกปะล่ะ present ที่มันตอบโจทย์ถูกไหมเหมือนขายรถอ่ะคุณก็ต้องแบบ ใช้ในงานอะไรบ้างรถจุดประสงค์ในการใช้งานใช้ทำอะไรนะครับหรือว่าสมาชิกในครอบครัวเป็นยังไงชอบสีอะไรชอบแบบการขับขี่หรือว่าชอบความสบายหรือชอบเรื่องสมรรถนะอย่างเงี้ยมันจะได้เลือกรุ่นที่มันตรงเห็นไหมเนี่ยตรงกันข้ามเลยก็คือนักขายที่เป็นแนวที่ปรึกษาเนี่ย ต้องคว้ามานะครับแต่ไอ้พวกแบบหลับหูหลับตาขายอ่ะถ้าคุณขายอะไรที่มันเป็นแบบพื้นฐานพื้นๆไม่ต้องแบบ ต้องมานั่งเป็นปรึกษาหรือเป็นโปรเจกต์อะไรมากมายเนี่ยก็โอเคนะพวกนักขายที่หลับหูหลับตาขายเนี่ยอยู่ได้ แต่ถ้าคุณขายอะไรที่มันซับซ้อนเป็น solution เป็นงานโปรเจกต์เป็น B2B อย่างเงี้ยคุณควรจะหานักขายที่เป็นที่ปรึกษานะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกนะครับ อย่าเอานักขายที่เป็นนักสักแต่ขายนะครับหลับหูหลับตาขายของไม่เอานะครับ อันดับ2ครับนักขายจอมพูดเก่งแต่ไม่ทำ อันนี้อันตรายมาก พูดเก่งแต่ไม่ทำเนี่ยก็คือว่าการพูดจาเนี่ยดีมาก แต่วิธีเช็คง่ายมากครับ พูดจาดีนะ กลุ่มนี้จะแบบพูดจาดี บุคลิกดีหน้าตาดีแพรวๆนะครับ ค่อนข้างมีไหวพริบสูงเลยแหละ แต่เวลาเราถามเนี่ยถามประวัตินะครับ วิธีเช็คพวกนี้นะ ถามประสบการณ์ทำงาน อย่างเช่นที่เก่าเนี่ยโปรเจกต์เนี่ยถามยังไงเอาให้ละเอียดนะ วิธีเช็คง่ายมาก เอาให้ละเอียด อย่างเช่นเขาโม้ไง พวกนี้มันจะติดโม้ ได้โปรเจกต์ดีๆ ใหญ่ๆ ลูกค้า key ให้เขาเยอะแยะอะไรเงี้ย มันจะแบบพูดกว้างๆเป็นภาพรวมเนี่ย มีลูกโม้เยอะนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกคือต้องถามให้มันค่อนข้างละเอียดแบบที่ว่าตั้งแต่ตัวเลขอย่างเงี้ย ตัวเลขปีที่แล้วได้เท่าไหร่ ได้มาทั้งหมดยังไงทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนได้กี่ตัวเลข ลูกค้ามีใครบ้าง ลูกค้า key ให้เขาเจ้าไหนบ้าง คุยกับคนระดับอะไรบ้าง ระดับ CEO C level จนถึงจัดซื้ออย่างเงี้ย คือมันจะต้องมีข้อมูลที่แบบรู้จริงอ่ะ หรือว่าทำโปรเจกต์เนี่ยให้เล่าโปรเจกต์ที่ประสบความสำเร็จเอาตั้งแต่ต้นเลย พวกที่มันแบบพูดเก่งแต่ไม่ทำนะครับ ไม่ได้ทำจริงอะแหละ พวกนี้จะไม่มีรายละเอียดในนี้บนหัวเลย จริงๆ top sales เนี่ยบอกเลยว่าจำได้เกือบหมดอะทำโปรเจกต์อะไรมาบ้างนี่เราจำได้ถูกไหมเราทำโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ เราทำโปรเจกต์ที่ประสบความสำเร็จหรือมันยากมากๆอะเราจะรู้ตั้งแต่แบบต้นน้ำยันปลายน้ำเลยว่ากว่าจะจบมันต้องคุยกับใครสถานการณ์เป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวกพูดเก่งแต่ไม่ทำเนี่ยดูจากประวัตินะครับ ดูง่ายๆเลยคือประวัติ เช็คแล้วมันตอบได้ไม่ค่อยชัดนะครับ ไม่ได้เก่งจริงอะว่าเถอะอันนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับ มีเยอะมากในวงการ key account เนี่ยต้องระวังนะครับ อย่างที่3ครับ พวกนักขายที่มึงอีโก้มาแต่ไกลเลยอะมั่นใจในตัวเองสูงนะครับ ตอนตั้งแต่สัมภาษณ์เนี่ยกลุ่มคือคนเป็นนักขายนะ ผมพูดตรงๆนะ ถ้ามาสัมภาษณ์แล้วมึงมา act กับกูเนี่ย คือเซลล์เหมือนกันเซลล์อ่ะเป็นงานที่แบบ มึงต้องนึกว่ามึงมาขายตัวเองถูกไหมมึงก็ต้องเป็นกันเองดิ เป็นกันเอง หมายความว่าไงเฮ้ยคุยกับกูเนี่ย มึงยังมา act มาแบบเหมือนอารมณ์ที่ผมเคยเจอเคสอันนึงคือเด็กคนนี้จบนอกเลย โปรไฟล์ดีมากนะครับ คือโอเคมากเลย บุคลิกอะไรดูดีหมด แต่แบบพูดทีมันเหมือนแบบมึงฟอร์มอ่ะแบบประมาณอารมณ์เด็กเรียนอ่ะ คือบอกไม่ถูกแต่อยากให้เห็นภาพว่าเด็กเรียนอ่ะมันจะมีความแบบ สมมุติเราไปคุยวิชาไปคุยขอความรู้มันอ่ะ มันก็จะแบบ เฮ้ยต้องลองพยายามก่อนเพื่อนมันจะพูดอะไรที่มันดูแบบกูอ่ะเจ๋งกว่ามึงนะเว้ยกูสูงส่งกว่า ซึ่งมันอันตรายเข้าใจปะคือมาสัมภาษณ์งานแล้วพวกนี้มันจะโชว์อีโก้ขึ้นมาว่าแบบมั่นใจในตัวเอง ดูก็รู้แล้วมึงอยู่กับกูมึงจะฟังกูไหมล่ะ กับลูกค้าไม่ต้องพูดถึงเผลอๆไปยัดใส่ลูกค้าอีกอะลูกค้าแม่งไม่ชอบขี้หน้าอีกนะครับหรือไม่ก็ proud มากเขาเรียก proud เรื่องความเป็นสถาบันนะอันนี้ที่เคยเจออีกก็คือว่า ก่อนที่จะมาสัมภาษณ์ที่เนี่ยทำบริษัทดัง มีความภูมิใจโอ้โหในเลือดสีนี้สีบริษัทองค์กรเก่ามันเทพมันอย่างงู้นอย่างนี้คือดีเลยแหละรู้สึกว่าโอ้โหกูนี่แบบเจ๋งมากนะครับแบบมั่นใจภูมิใจแต่บริษัทผมมันเป็นสตาร์ทอัพไงตอนนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นโอ้โหบริษัทฝรั่ง global เนี่ยก็อย่า act เซลล์เนี่ยเป็นงานเดียวเลยที่แบบมึงอย่า act เยอะ ต้องมองเสมอว่าหัวหน้าก็คือลูกค้าถูกปะเพื่อนร่วมงานก็คือลูกค้ามา act ทำห่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นระวังไอ้พวกนักขายอีโก้สูงตอนสัมภาษณ์เนี่ยผมว่าเราจับสัญญาณไม่ยากส่วนใหญ่พวกนี้จะภูมิใจแล้วก็จะแบบค่อนข้างวางท่านะครับคุยอะไรมันก็จะเก๊กๆอ่ะดูแล้วมันสอนยากอ่ะหรือว่าลองให้เสนอแนะเรื่องของธุรกิจเราก็ได้เอ้ยคิดยังไงน้องธุรกิจเฮ้ยผมว่าเราต้องปรับนะธุรกิจคุณแบบตัวนี้มันไม่ดีตัวนั้นมันต้องอย่างนี้เทียบกับที่เก่าไม่ค่อยได้ที่เก่าของผมเจ๋งเรื่องนี้ เอ้าที่เก่าเจ๋งมึงก็ไปทำที่เก่าดิ มีหน้านักขายประเภทนี้นะ อันดับต่อมาครับคืออย่างที่สี่คือเขาเรียกนักขายที่เป็นสไตล์แบบ มีเส้น การเมืองอ่ะสำหรับผมก็ไอ้พวกเส้นอ่ะ ก็พูดยากนะบางทีนายใหญ่บอกว่าเอ้ยรับไปเหอะคนนี้มันลูกเพื่อนผมอะไรเงี้ย คือแค่มึงเข้ามาเนี่ยมึงก็เส้นแล้วอ่ะคือเข้าใจว่ามันสำหรับผมเนี่ยมัน control ยาก เด็กเส้นน่ะคือ มันจะมีคนรู้ไงภายในว่าเฮ้ยไอ้นี่แม่งเส้นนะ ผมมองว่ามันค่อนข้างปกครองยากนะครับแต่ถ้าโดนบังคับจริงๆก็ลองปรับการสื่อสารนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ไงว่า นายเราบางทีเราจะเดือดร้อนเนี่ยถ้าไม่รับมันเข้ามานะ อันนี้ก็คือนักขายที่แบบมีแบ็คดีนะครับเหมือนมีการเมืองข้างบนมาให้ นะครับอาจจะต้อง เลือกได้ก็อย่าจะเสี่ยงดีกว่านะคือเดโปเด็กเส้นนะครับต่อมาอย่างที่5ก็คือ ลองดูนักขายที่ ไม่ซื่อสัตย์ก็ดูยากอีกสัมภาษณ์เนี่ยส่วนใหญ่คนมันจะไปพูด ความจริงทำไมอะว่ามันเคยไปตอแหลใส่ลูกค้าอย่างเงี้ยหรือว่าแบบสไตล์การคุยอะไรเงี้ยวิธีง่ายๆครับให้ลอง role play ดูนะครับ role play ก็คือแบบ เอาแบบข้อมูลการขายอะอย่างบริษัทเก่าของพวกเนี้ยสินค้าอะไรมันเป็นยังไงอะคุณเปิดอินเทอร์เน็ตรอเลยแล้วลองฟังให้มัน present ดูส่วนใหญ่พวกนี้มันจะให้ข้อมูลเกินเบอร์นะคือแบบ present เกินฝีมืออย่างเงี้ยจริงๆบอกว่าทำได้ทำไม่ได้อะไรเงี้ยมัน บอกว่ารับปากไปก่อนอะพวกนี้มันก็ไม่ซื่อสัตย์เท่าไหร่อะคนที่แบบรับปากได้ครับได้ครับเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นภัยต่อความน่าเชื่อถือขององค์กรอย่างร้ายแรงนะเพราะว่าคนกลุ่มนี้มันไม่พูดความจริงไง ลองถามอ้อมๆมาดูก็ได้นะครับอะไรที่มันแบบ จุดอ่อนของคุณอย่างเงี้ยถ้าคนที่ซื่อสัตย์เขาจะบอกเลยให้กูอ่อนเรื่องนี้อย่างเงี้ยลองถามแบบนี้ดูนะ ต่อมาครับนักขายทัศนคติลบโอ้พวกนี้ ยิ่งในธุรกิจเศรษฐกิจแบบนี้นะ Attitude ลบๆเลยก็คือว่าเอาตั้งแต่มึงด่าบริษัทเก่ามึงมีปัญหาเนี่ยพวกนี้ก็ส่วนหนึ่งก็มีปัญหาจริงเนาะหรือว่าให้ลองถามอันนี้นะวิธีจับง่ายๆนะ คิดยังไงกับสินค้าเราก็แหย่ไปหน่อยว่าเนี่ยมันมีสินค้าที่สถานการณ์ตอนนี้มันน่าจะขายไม่ค่อยดีนะอาจจะมีคู่แข่งเยอะอยู่ในตลาด Red Ocean เนี่ยคุณไหวไหมคุณจะทำยังไงคือถ้าคนมันบวกเนี่ยมันจะบอกมันจะพยายามมันจะแบบ ทำทุกวิถีทางมันจะหากลยุทธ์ใหม่ๆอย่างเงี้ยแต่ไอคน negative โคตรง่ายเลยมันเจอเรื่องนี้มันลั่นเลยมันก็จะบอกว่า โอ้ยผมว่าเราต้องแบบไปปรับกลยุทธ์เปลี่ยนสินค้านะครับผมว่ามันยากนะครับโอ้ยดูแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับจะไหวไหมคืออย่างเงี้ยทัศนคติมันก็ไม่ได้ละนะครับต่อมาอย่างที่7นะคือไอ้นักขายที่มันไม่ค่อยใส่ใจรายละเอียดของลูกค้าดูง่ายมากรายละเอียดของลูกค้าก็คือกูนี่แหละ ตอนเขามาสัมภาษณ์เนี่ยถ้ามันใส่ใจนะมันจะเช็คตั้งแต่บริษัทเราทำอะไรถูกปะ บริษัทเราทำอะไรธุรกิจเราเป็นยังไงสินค้าบริการเรายังไงแม้กระทั่งประวัติเราอ่ะโอ้ผมประทับใจเด็กบางคนเนี่ยมันเช็คผมเลยนะผมจบเชียงใหม่มาผมจบศศินมาเอ้ยพี่ทำเพจเซลล์ร้อยล้านเนี่ยโอ้โหแค่นี้กูก็ยิ้มแล้วคือมึงทำการบ้านเกี่ยวกับลูกค้าไงก็แสดงว่าเซลล์คนนี้มันใส่ใจรายละเอียดนะครับก็คนไม่ใส่ใจก็ตั้งแต่บริษัทเลยไม่รู้ว่าบริษัทเราทำอะไรสินค้าเราขายอะไรเห็นประกาศใบสมัครงานพี่เลยลองมาแล้วก็ มันจะไปใช้ได้ได้ไงแค่นี้ก็รู้แล้วแม่งเจ๊งไอ้ห่ามึงแค่มาสัมภาษณ์มึงยังไม่ทำงานทำการบ้านเลยอ่ะถูกป่ะหรือกับกูเนี่ยมันไม่ทักไม่อะไรเลยแบบคือไอ้คนที่เป็นมันจะแบบว่า เฮ้ยพี่แพนแบบเนี่ยเห็นดู พี่ตีกอล์ฟป่ะครับเนี่ยหรือว่าแบบพี่ใส่ สมาร์ทวอทช์นี้พี่เล่นกีฬาป่ะครับเนี่ยคือคนสัมภาษณ์ยังรู้สึกแบบเหมือนเป็นลูกค้า แล้วเซลล์อ่ะสัมภาษณ์เซลล์มันต้องมีทักษะแบบเนี้ยคือผมว่าเฮ้ยสำคัญไม่แพ้กับไอ้ประวัติการทำงานที่ผ่านมาเลยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะต่อมาครับก็คือนักขายที่แบบดูทรงแล้วขี้เกียจ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเจอนะคนมาสัมภาษณ์เซลล์ถ้ามีประสบการณ์เนี่ยแล้วประวัติค่อนข้างดีอ่ะส่วนใหญ่ขยันหมดแหละเซลล์ขี้เกียจนี่ไม่มีนะครับแต่เซลล์ขี้เกียจที่เจอนะที่รู้สึกว่าสัมผัสได้คือพวก key account ที่มาจากบริษัทเก่าแล้วค่อนข้างสบายแล้วจะมาสมัคร key account เนี่ยด้วยความว่างานมันสบายเนี่ยคำถามที่แบบรู้เลยว่าเซลล์คนนี้ไม่ได้ขยันก็คือแบบคำถามเกี่ยวกับกิจกรรมนี่แหละเช่นที่เราบอกว่าเราจะให้เขาเน้นหาลูกค้าใหม่ใช่ไหมเราจะให้เขาแบบวิ่งเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยหรือต้องขยันมากเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะค่อนข้างแบบ negative นะครับกับสิ่งที่เราอยากให้เขาทำนะครับก็จะขาดเรื่องของการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องด้วยพวกนี้ก็จะแบบไม่ค่อยแบบมีเทรนด์หรือลองถามสิแบบใช้ AI เป็นไหมหรือว่าใช้เครื่องมือ CRM Automation ช่วยกันขายได้ไหมพวกนี้ก็จะบอกประมาณว่าแบบเอ้ยผมไม่ค่อยได้ใช้ครับใช้วิธีเดิมๆใช้อะไรเดิมๆไม่ปรับตัวไม่เรียนรู้ใหม่อย่างเงี้ยอันนี้คือแบบพวกไม่กระตือรือร้นแล้วก็ไม่ค่อยพัฒนาตัวเองนะครับถ้าจับสัญญาณได้เนี่ยก็ลองแบบหาตัวเลือกเพิ่มเติมดูนะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆครับสำหรับการจัดประเภทนักขายอย่างง่ายนะที่ผมมองว่า ไม่ค่อย work นะครับไปไม่ค่อยรอดนะส่วนใหญ่ที่ประสบการณ์ในการสัมภาษณ์คนมาเป็นร้อยเนี่ยเจอกลุ่มนี้ทีไรเนี่ยไปไม่เป็นนะครับเลือกได้ผมไม่เอาดีกว่านะครับก็ติดตามคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านนะครับทั้งวิธีการขายแล้วก็การจัดการบริหารนักขายนะครับเพื่อก้าวสู่ความเป็นเลิศครับ พร้อมกันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับกูนี่แหละเซลล์ร้านทุกช่องทางเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับทุกท่านครับ